สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Star นะคะ ที่ Star ยู เค Podcast นะคะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เที่ยวในประเทศลัตเวียนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ลัตเวียนะคะ เรายังไม่จากคุณไปไหนนะคะ มาทำความรู้จักกันนะคะว่าประเทศลัตเวียมีดียังไง โอนทาวของริก้านะคะ เป็นย่านเล็กๆนะคะ เป็นเมืองเก่านะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าประวัติต่างๆนะคะ มีความเป็นยุโรเปียนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังมีแหล่งที่เยี่ยมชม หรือว่าเป็น museum หรือว่าเป็น House of Black Haze นะคะ ต่างๆที่เป็น อ่า ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ แล้วก็ยังเป็นแบบตึกที่ค่อนข้างสวย แล้วก็เป็นตึกที่คล้ายๆกับตึกหนึ่งที่อยู่ที่ อ่า พิซซ่าหรือว่าฟลอเรนซ์ในอิตาลีนะคะ ที่เคยไปมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือแบบมันมีความคล้ายคลึงคล้ายคลึงกัน แต่ว่าอันโน้นอ่ะมันเป็นตึกสีขาว แต่ว่าของลัตเวียที่นี่ที่ริกามันจะเป็นตึกสีส้มๆ แล้วก็มีนาฬิกาแขวนอยู่ตรงกลางนะคะ มันก็จะบอกเวลาได้ด้วยนะคะ เป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะคะ แล้วก็ มีเรียงกันอยู่สามตึกนะคะ เรียกว่า Three Brother นะนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่ ไม่ได้เป็น <laughs> ญาติพี่น้องกันแต่อย่างใด แต่ว่าเขาตั้งเรียงกันอยู่เป็น เป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมในแต่ละยุคก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่ใครไปที่นี่ก็ต้องถ่ายรูปกลับมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกตึกหนึ่งหรือว่าอีก building หนึ่งนะคะ การก่อสร้างอีกที่หนึ่งเรียกว่า Cat House นะคะ Cat House ก็จะเป็น เป็นตึกที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ตรงยอดโดมบนหลังคาก็จะมีน้องแมวนะคะ เป็นรูปปั้นแมวนะคะ อยู่บน ยอดเลยนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่า Cat House นะคะ ใครไปก็เออ แล้วก็มีสวนหย่อมด้านหน้า ใครไปก็ต้องอยากจะถ่ายรูปที่นี่นะคะ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกแล้วก็ได้รู้ว่าเดินทางไปถึงลัตเวียแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอนุสาวรีย์นะคะ ชื่อว่า Freedom Monument นะคะ เป็นอนุสาวรีย์อิสรภาพนะคะ นึกถึงสมัย สงคราม นะคะ อิสรภาพจากรัสเซียเมื่อก่อนเขาเคยแบบมีความเป็น เป็นแคว้นหลักนะคะ ของรัสเซียพอแบบมาร่วมกันหลายๆคนคิดว่าประเทศรัสเซียเนี่ยคือประเทศรัสเซียแต่จริงๆไม่ใช่มันคือคนละประเทศแล้วผู้หญิงรัสเซียหลายๆคนก็แบบไม่ค่อยพอใจเวลามีคนทักเขาว่าเขาว่าเป็นผู้หญิงรัสเซียหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วคือแยกออกจากกันเลยคือความเป็นรัสเซียมันเหมือนมีความเป็น อ่า mix Asia กับ European แต่ว่าความเป็นลัตเวียคือมันไม่มี mix มันเป็น European ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาเคยอยู่ในสภาพโซเวียตมาก่อนด้วยนะคะ ก็เป็นแหล่งธรรมชาติก็ยังมีอยู่เป็นสวนสาธารณะ การล่องเรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ยังมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบแบบการไปโบสถ์อะไรอย่างนี้นะคะ ประเทศนี้ก็ยังมีแบบ Saint Peter Church นะคะ เป็นโบสถ์ของ Saint Peter ในศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็ชอบไปเยี่ยมที่นี่ แต่ไม่แน่ใจว่าถ่ายรูปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนบอกว่าเออไปที่เนี่ยจะถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ถ้าเข้าไปในโบสถ์คนที่นี่ก็จะเหมือนเขาถือนะคะ ก็จะเออถ่ายรูปไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ มีหลายที่มาก แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะในลัตเวีย แล้วก็โบสถ์ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การเดินชมธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าหลายๆคนไปแล้วก็ประทับใจนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับคุณผู้ฟังนะคะว่าประเทศนี้ exist อยู่นะคะในโซนยุโรปนั่นเองนะคะ เผื่อว่าใครที่ยังมองหา destination ในการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ หลายๆคนยังแบบ ยังคิดค้นหาอยู่ก็เลยอยากจะแนะนำที่นี่นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีทั้ง สถาปัตยกรรม มีทั้งพวก แหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็ ด้านทางวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะคะ การที่ ลัตเวียก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครไปเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ยังได้ไปเที่ยวต่อที่ลิทัวเนียได้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีหลายๆเมืองที่อยู่ในแถบบอลติกนะคะ อันเนี้ยก็จะ มี ทั้งการเดินทางด้วยรถบัส การเดินทางด้วยรถไฟ การเดินทางแบบรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ กับ Star ที่ Star ยู เค Podcast แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ใน Podcast หน้านะคะ หวังว่าทุกคนคงจะแฮปปี้ แล้วก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับประเทศลัตเวีย ประเทศยุโรป ประเทศเล็กๆ ในตอนเหนือของยุโรปนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว Thank you very much for listening to Star ยู เค Podcast. Bye bye for now.